มันก็
ใบอนุญาตส่งออกข้าวมีปัญหาว่า
ใช่ ก็คือบอกว่าจะต้องมีการเก็บสต็อกนะคะของการของข้าวเอาไว้แล้วก็มีค่าธรรมเนียมด้วยอะไรด้วยนะคะซึ่งตั้งแต่รัฐบาลคุณแพทองธารแล้วบอกว่าจะยกเลิกเพราะว่าการมีสต็อกมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะสามารถส่งออกได้ถ้าส่งออกอย่างอื่นก็ไม่เคยมีใครต้องมาบอกว่าจะต้องมีสต็อกของเท่าไหร่ถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ตกลงจบที่100ตัน
จบที่100 ตัน
ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีสต็อกเลยมันไม่ได้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าก็ลดสต็อกมาให้มันอยู่ใน จำนวนที่คิดว่าเหมาะสม
ทำไมถึงไม่มีสต็อกเลยไม่ได้
อ้าวแล้วถ้าสมมุติว่าเขาสั่งมาเนี่ยเวลาที่เรากำลังจะต้องส่งออกไปเนี่ยค่ะมันจะต้องมีทั้งในเรื่องของ
เพราะนี่ต่างกันแล้ว อืม
เขาเรียกว่า commitment นะคะว่าเราจะต้องส่งให้เมื่อไหร่เท่าไหร่อย่างไร
อืม
ถ้าไม่มีเลยเนี่ยแล้วเขาไม่สามารถจะส่งได้ก็ทำให้เสียชื่อและตัวเขาเองก็จะเดือดร้อน
เขาบอกว่าต้องมีอยู่บ้าง
ค่ะ
เกิดถึงเวลาคุณจะไปส่งออกเดี๋ยวไปรับใบสั่งซื้อมาถึงเวลาส่งออกไม่ได้เสียชื่อประเทศหมด คุณศิริกัญญา
ค่ะก็ถ้า <laughs> แต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่ายอดสั่งอ่ะมันเป็นเท่าไหร่ไงมันอาจจะไม่ได้ถึง100 ตันถ้ามันเป็นแบบว่าส่งออกรายเล็กๆจิ๋วๆจริงๆเนี่ยการมันก็ไม่มันไม่ได้สอดคล้องกับการยอดสั่งซื้อ
ถ้ามันน้อยกว่า100 ตันไม่ควรส่งออกละค่ะเพราะมันจะน้อยมาก
ทางนี้บอกน้อยกว่า100 ตันไม่ควรจะส่งออกคุณว่าไง
มันน้อยมาก
คือทางนี้คุณบอกว่าไอ้ 100 ตันมันตึง
สมมุติว่า
เพราะบางทีการส่งออกเนี่ยทำไมไม่เอาเป็นสัดส่วนของยอดการสั่งซื้อ
ค่ะ สมมุติว่าคุณเป็นแบบว่า <laughs> รายใหม่ที่อยากที่จะเข้ามาส่งออกข้าวที่มันเป็นตลาดเฉพาะมากๆเป็นตลาดเฉพาะมากๆแล้วขั้นแรกจะต้องมีการส่งออกไปให้มีการ
ข้าวที่มีลักษณะเฉพาะพรีเมียม
test ตลาดก่อนที่ไซส์มันอาจจะยังไม่จำเป็นจะต้องเท่านี้ ส่งไป test ก่อนแล้ว
เขาเปิดข้อมูลแล้ว
เปล่าค่ะคู
ต่อ
<laughs> พยายามคูณตัวเลขอยู่ใช่ค่ะ
ณตัวเลขให้อยู่
เออ
ซึ่งต้อง100 ตันนี่ก็เคยคูณแล้วว่าจะต้องรวมจากเกษตรกร
100 ตันเนี่ยตัน 1,000 กิโลนะครับ
เป็นตำบลเหมือนกัน <laughs> ต้องมากันทั้งหมู่บ้านเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นคุณศิริกัญญาก็บอกว่ามันไม่สอดคล้อง
ใช่ก็คือ
เพราะมันสามารถที่จะส่งออกรายย่อย
ถูกค่ะแล้วก็คือถ้าเขาไม่มีเนี่ยก็คือบริษัทนั้นน่ะมันก็เสียไงมันไม่ได้มาเสียแบบว่า ของทั้งประเทศซะที่ไหนใช่ไหมไม่งั้นเราก็ส่งออกอย่างอื่นไม่ได้แล้วถ้ามันจะต้องมี
มาสต็อกกันทุกสินค้า
ถูกมันเป็นเรื่องของระหว่างเอกชนกับเอกชนเขาต้องตรวจสอบกันเอง
ตะกี้คุณซุปเปอร์จีบอกว่า
ไม่ได้บอกว่าจะต้องมาทำเรื่องนี้
ถ้าต่ำกว่า100 ตันก็ไม่ต้องส่งออกแล้ว
มัน
คุณว่าไง
มูลค่ามันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นคือต่ำกำลังคิดถึงความคุ้มค่าของผู้ส่งออก
อืม
คือถ้าเอาเป็นว่าข้าวหอมมะลิแบบเกรดพรีเมียมตอนนี้ก็ประมาณสัก 17,000 18,000 บาทต่อตัน 18,000 บาทต่อตัน
อืม อืม อืม
มันก็ตกประมาณสัก1.7 ล้าน 1.8 ล้าน
อืม
แค่ค่าส่ง shipment เนี่ยมันก็ไม่คุ้ม ถ้าสมมุติว่าเป็นการอย่างที่ถ้าที่คุณศิริกัญญาพูดเนี่ยมี point นะคะในมุมที่ว่าถ้าส่งเป็นออเดอร์ทดลอง
อืม
ให้เขาไปลองดูว่าชอบใจไหมกับข้าวพันธุ์ใหม่หรือข้าวประเภทอย่างนี้
อืม อืม
อันนี้เห็นด้วยแต่ถ้าจะส่งออกเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจังเนี่ยถ้าส่งทีละ100 ตันเนี่ยมันไม่คุ้มค่าขนส่งในประเทศเองยังไม่คุ้มเลยค่ะ
คือ ต้องมองว่าสินค้าอื่นเนี่ย
ยังไม่มีเลย
มันไม่จำเป็นที่จะต้องมี
ขออนุญาตนะคะจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากว่าข้าวเนี่ยมันเป็น
เชิญฮะ อืม
commodity มันคล้ายๆทอง ในทุกๆวันเนี่ยราคามันขึ้นลง การที่ผู้ประกอบการเนี่ยมีสต็อกอยู่บ้างเนี่ยเขาจะดูจังหวะ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ต่ำทำเป็นกลไกการตลาด
อืม
ซึ่งทำให้ราคาข้าวเนี่ยมันมีการถีบตัวสูงขึ้นในช่วง 2-3 เดือน
อืม
ก็คือว่าพอถึงจังหวะที่ราคาใช่เราส่งตรงนั้นนะคะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเรา รีบขายโดยที่เราไม่มีสต็อกเลยสมมุตินะคะว่าเราทำตัวเป็น
อืม อืม
SME
อืม
ตัวเล็กตัวน้อย แล้วเขาอยากจะขายข้าวสังหยด สมมุติเป็นข้าวที่ดีมากๆเลยที่มาจากพัทลุง
อืม
แล้วก็มีออเดอร์เข้ามา
อืม
ในขณะที่มีออเดอร์เข้ามาราคาสูงมาก
อืม
เขาไม่สามารถที่จะ fulfill order นี้ได้เพราะว่าราคาเนี่ยมันก็มีกลไกการตลาดในการควบคุม
อืม
เขาต้องไปหาซื้อข้าวมาเพื่อที่จะส่งออก
อืม
เวลาเนี่ยมันไม่ทันการ เพราะว่าไม่ใช่มีเขาคนเดียว ถ้าสมมติว่ามีคนมาซื้อของกับคุณสรยุทธว่าขอสั่งของอันนี้หน่อย
อืม
คุณสรยุทธช่วยส่งของให้หน่อย คุณสรยุทธบอกว่าได้ใช้เวลาเดือนหนึ่ง
อืม
เพราะว่าคุณสรยุทธต้องไปหาว่าเมื่อไหร่จะได้ราคาของที่เหมาะสมกับตัวเอง
อืม อืม
กับแต่มาสั่งกับคุณไหม แล้วคุณไหมบอกว่าได้ค่ะเดี๋ยวส่งได้ภายใน 3 วันคุณสรยุทธจะซื้อใคร
อืม อืม เราก็ต้องซื้อคุณไหมสิ
ถูกไหมล่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเห็นด้วยเดี๋ยวจะ
อืม มันทำให้เกิดความปั่นป่วน
ค่ะ
ถูก
จริงๆแล้วเนี่ยกรม
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เห็นด้วย
การค้าต่างประเทศใช่ใช่
เห็นว่าอาจจะต้องมานั่งดูในเรื่องของข้าวเฉพาะทาง
ข้าวเฉพาะทางเปิดช่องทางหนึ่งนะ
ค่ะ จริงๆค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าถ้าเป็นข้าวเฉพาะทางอาจจะไม่ต้องอยู่ในเกณฑ์นี้ไหม
ค่ะ
ใช่
คุณศิริกัญญา
จริงๆ ก็คือกรมการค้าต่างประเทศเนี่ยให้เหตุผล
ทันทีตะกี้เชิญ
ในตอนที่ทำประชาพิจารณ์ว่าที่ยังคงจะต้องมีอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องของคุณภาพ
อืม อืม
ซึ่ง คือมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปริมาณเนาะ